รีวิวเที่ยวฟุกุโอกะกับ sky.fun แพ็กเกจนี้เป็นแพ็กเกจ 3 วัน 4 คืน รวมค่าตั๋วไปกลับกับค่าที่พัก ไม่รวมค่าโหลดกระเป๋าในราคา 19,000 บาทสำหรับ 2 คน เราบินด้วยสายการบินเวียดเจ็ตค่ะ เครื่องออกตอนเที่ยงคืนครึ่ง delay ประมาณ 15 นาที เครื่องก็จะเป็นรุ่น Airbus A320 เราบินคืนวันศุกร์ผู้โดยสารก็จะค่อนข้างแน่นนิดนึง มาถึงฟุกุโอกะตอนประมาณ 8 โมงเช้าค่ะ Immigration ไม่ต้องรอคิวเลย แป๊บเดียวก็ออกมาได้ละ ออกมาขึ้น shuttle bus เพื่อไป Domestic Terminal เพื่อขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะ แวะตู้ ATM กดเงินก่อน เพราะเดี๋ยวต้องซื้อตั๋วรถไฟต้องใช้เงินสดซื้อค่ะ สนามบินฟุกุโอกะอยู่ใกล้เมืองมาก นั่งรถไฟแป๊บเดียวก็ถึงฮากาตะ station แล้วค่ะ โรงแรมที่มากับแพ็กเกจทัวร์ชื่อว่า Hotel Wing International Select Hakata Ekimae ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของสถานีรถไฟ เดินออกจากสถานีอย่าลืมแวะทักทายกบทองนำโชคประจำเมืองก่อนด้วยนะคะ เดินจากสถานีฮากาตะออกมาประมาณ 5 นาทีก็ถึงโรงแรมแล้วค่ะ นี่ค่ะ ถึงโรงแรมของเราแล้ว โรงแรมสภาพดูใหม่แล้วก็สะอาดมากเลยค่ะ โรงแรมให้เราเช็คอินได้ตอน3โมงเย็น เราก็เลยขอเขาล้างหน้าล้างตาฝากกระเป๋าเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปเดินเที่ยวเล่นในเมือง ช่วงเย็นๆค่อยกลับมาเช็คอินอีกทีนึงค่ะ หลังจากเราไปเดินเที่ยวเล่นในเมืองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนเย็นเราก็กลับมาเช็คอิน ที่ล็อบบี้จะมีอุปกรณ์อาบน้ำต่างๆ ให้ มีชากาแฟให้เราหยิบไปตามใจชอบเลยนะคะ โรงแรมมีตู้กดน้ำแข็งให้ด้วยค่ะ คนชอบน้ำเย็นห้ามพลาดเลย อันนี้ก็จะเป็นสภาพห้องนอนก็จะเล็กตามปกติของญี่ปุ่นแหละค่ะ แต่ก็สะอาดแล้วก็มีอุปกรณ์ให้ครบถ้วนเลย ในส่วนของวันกลับนะคะ flight ของเราออกตอนเช้าค่ะ8โมง55เราก็เลยเช็คเอาท์กันตอนตี5ครึ่งเพื่อให้เดินไปขึ้นรถไฟเที่ยวแรกที่สถานีตอนตี5:50นั่งรถไฟมาแป๊บเดียวก็ถึงสนามบินแล้วค่ะ นั่ง shuttle bus ต่อไปที่ International Terminal แล้วก็มาเช็คอินค่ะ แถวเช็คอินวันนี้ก็จะยาวประมาณนึงนะคะ flight ขากลับของเราเป็น flight กลางสัปดาห์ค่ะ คนก็เลยค่อนข้างน้อยไม่เต็มเครื่อง ในที่สุดเราก็มาถึงประเทศไทยกันแล้วนะคะ นั่ง Airport Bus มารับกระเป๋าค่ะ ได้รับกระเป๋าครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อย สรุปในความคิดของเราค่าตั๋วบวกค่าที่พักตกแค่คนละ 9,500 บาท ในราคานี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ ไว้คลิปหน้าเราจะมาเล่าเรื่องต่างๆในทริปให้ฟังอีกทีนึงนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ